ปลา ไปดิ ตายไปดิ โอ้ยไม่โดน อ้า
สวัสดีครับไปเลย
โยอีวุยมาล่าง ออกเข้าป่าเลย มากับในรูโอเค อันนี้ดูน่าจะเรียน เรียนไม่ดี โอเค เฮ้ยไอ้กบมาทำไมกบมาทำไม กบมาทำไมกบ กบจ๋าอย่าปล่อยอย่าปล่อยเจ็บนะ ถ้ากบ กบ กบแล้วแท็กเวท กบแล้วเทียแท็กเวท ตายไป เอานกเอานก เอานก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  ล็อกมันดิ เฮ้ย เราอาร์คนี่หว่า ซ้ายมาจาก ตายดิ ตาย ตาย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  เอานกดีกว่าไหม ถอยมาถอยมา คือต้นตายแล้ว อ้าวนกตาย ไม่ได้ดู อ่ะเราไปเลี้ยวตายอะไร เอ้าคิวตายเฉย เข้ามาทำไมเนี่ย เนาะ งงตัวเอง นก โอ้ มันบ้าเหี้ย ไม่ได้ใช้ ตายยังไม่กลายร่าง ตาย กบตัวจริง กบตาย ไปมีตัวเกมตายดิ กบ กบ ตายดิกบ กบจ๋ามาดีกบ กบ ตายไปดิ ตายไปดิ เฮ้ยไม่โดนอ้า โอ้ ขอบอลหน่อย เก็บกาไป ได้อยู่มันตายไปดิ ไม่โดนเลย โอ้ย ตายเองไหมเนี่ย ถอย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  ตาย ปลา เฮ้ย หนีได้ ตาย ตาย มาริโอกาย โอโลฮากาย กายกายเออโอเคได้แล้ว เก็บมังกร
What are you doing?
ก็อยู่ไม่ทัน มันถูกนกเหรอถ้าปีนมันจะสโลว์ น่าจะถูกนกมั้ง อ้าวชนะเลย โอเค ไปยืน เล่นตัวอะไรดี คนอยากให้เล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เป็น อันกีฬาที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเลย แทบไม่ได้เล่นเลยหมดกีฬา เป็นอีเทคอตอน แท็ก เอาที่บาเรียวออกก็ เป็น นี่ก็ได้สติฟายการ เอกกัดแดง โอเค ก่อน ไม่ไปกาเดียวเก็บมันเฉยๆ แต่ก็ เอาไปคนละโซนแล้วกันเอาไปดิ ไปดิ ไม่ทันตายด้วย อีวุย เฮ้ยมาบนดิ แยก เออแยกตายอะ ทีมไม่มา ไม่ต้อง แยกป่าดิ เจได้อยู่แต่ตาย เกือบตายตายตายกัน
残念だったね。
ดังหน่อยกัน ตัวล่างแบบปล่อยทีไปปล่อยทีตาย เจอเอก ก็ มารอดูยิงกันไป โอเคเอามัน ขอตัวนี้ก่อน โอเคได้อยู่ โอเค โอเค บอกถอยถอยถอย ถอย ล่างอยู่แล้ว ยากทีมไม่เข้า ก็ทำเข้าไป ถอย ไม่รู้ทำไหนนะ ทีมไม่มาในกระจออยู่ล่าง ไม่รอดไม่รอด ยาก บนไปแล้ว เข้าไปก็ตาย ทีมมันรวมดีกว่า ตายละ ไม่รอดไม่รอด ไม่รอด ตาย ถอยมาตายครับ โอเค ไปคือ แอบดู ปีก็ไม่ได้ปีเข้าไม่ได้ ตายเลย ทีมโดดเข้าดิ นกไม่เข้า ตายเจอมันปี นกไม่เข้าทีมเข้านกไม่เข้า ยากยากยาก ไปตอนที่มาอีกก่อน ไม่มาแพ้นะ เจอ มาเลยมาเลยรวม ช่วยล่างก่อนมาดินก โอ้ ไม่ทันไม่รอดละ ล่างรอ ล่างละ มันจะมา ว่านะอะไรวะ แพ้วะ
นกลอลาสขา
หนีไปแล้ว ตาย
กินอะไรดีอ่ะ
ไม่รอด
วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรก็ได้
ผัดปู
ไม่เอาอ่ะ
ผัดไทย
ไม่เอา
ขาหมู
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ต้มยำ
ไม่เอา
ต้มแซ่บ
ไม่เอา
กะเพราไก่
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
เส้นเล็ก
ครับ
ไม่เอา
ทอดมัน
ไม่เอา
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไก่งวง
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ตัวอะไร บอกมาได้ครับขอบคุณมากครับที่มาดู
ว้า ว้า
บาย
ว้า ว้า
เอาจริงๆอะไรก็
จีจี